ต่อไปราศีอะไรพี่ปา
ราศีกันครับ
ราศีกัน เหนื่อยไหมนี่กี่ราศีแล้วนะ ผมก็ไม่ได้ไลฟ์นาน
เมษ เมษพฤษภเมถุนกรกฎราศีที่ห้านะครับราศี
สีสิงห์และอันนี้สิงห์
กัน ไอ้สิงห์แล้วก็กันเออเบอร์เองนะ
กรกฎสิงห์ละ อาการโอเค ชาวราศีกัน โอ้ยตายแล้วได้ไพ่บิดทองหลังพระมา แป๊บนะครับพี่โอเคชาวราศีกัน
ครับ
จะเป็นอย่างไรใครอยู่บ้างชาวราศีกันตอนนี้มีอยู่เท่ากี่คนนะพี่ปาม
ตอนนี้เบื้องต้นที่อยู่ไลฟ์ตรงนี้สิบเอ็ดครับแต่ว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันขึ้นไปประมาณสามสิบสี่สิบรอบนึง
โอเคครับชาวราศีกันนะครับใครที่เป็นชาวราศีกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
หน้าที่การงานของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขลังขอให้ท่านอ่านฟาดฟาดอย่าเพิ่งเหนื่อยนะหมอดูยังไม่เหนื่อยเลย โอเค นะครับ มีความเครียดนะครับชาวราศีกันสำหรับต้นปีนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเครียดความกังวลบางท่านตกงานบางท่านไม่ได้งาน
ครับ
นะครับบางท่านธุรกิจไม่ดีค้าขายไม่ดีนะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆดีขึ้นจะผลิดอกออกผลแล้วนะครับหลังสงกรานต์นะครับช่วงกลางปีจะค่อยๆดีขึ้นผลิดอกออกผล
ครับ
นะครับ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราโหยหาหมายถึงว่าอดีตที่มันผ่านมาแล้วแล้วเรายังมีความทุกข์กับมันอยู่ยังจดจำอยู่
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากๆเดินหน้าต่อไปนะครับทำชีวิตเราให้มันดีไม่ต้องไปคิดถึงว่าเราเคยผิดพลาดเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะสิ่งที่ท่านรอคอยโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่โปรเจกต์ใหม่กำลังเกิดขึ้นแล้ว
อืมครับ
นะครับบางคนตกงานจะได้งานใหม่
ครับ
นะครับภายในกลางปีนี้แหละท่านจะได้งานใหม่ไม่เกินกลางปีนี้แน่ๆนะครับจะได้งานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่ได้
ครับ
connection ใหม่ชีวิตใหม่
อืม
นะครับ ไม่ต้องเครียดแล้วนะจะได้งานใหม่แล้วนะนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้หุ้นส่วนที่ดีได้รับความร่วมมือทั้งลูกค้าหรือว่าเจ้านาย
ครับ
นะครับงานใหม่สรุปให้ว่างานใหม่ๆอะไรใหม่ๆ connection ใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆกำลังจะเกิดแล้ว
ครับ
อะไรที่ทำให้เราเครียดอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นกังวล งานไม่มีธุรกิจไม่ดีอะไรต่างๆนานา จะหายไปเพราะว่าจะได้ใหม่
อืม
จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆกันหมดเลยนะครับสำหรับชาวราศี
ครับ กันครับ
กันโอเคนะครับการงานดีนะจ๊ะ เลิกเครียดแล้วก็เตรียมรับอะไรดีๆรับอะไรใหม่ๆนะครับ ราศีนี้เตรียมรับได้เลยไพ่บอกว่าไม่ต้องทำบุญ
ครับ
แต่ว่าแนะนำก็ทำเรื่อยๆนะจ๊ะไม่ต้องทำบุญแต่ว่าเดี๋ยวอะไรใหม่ๆกำลังจะเข้ามาละ
ใช่ครับ คือแบบว่า
การครับ
ก็คือเป็นการจริงๆอ่ะซึ่งเหมือนที่อาจารย์บอกว่าบางราศีอาจจะไม่ได้บอกว่าต้องทำบุญแต่ผมผมผมมองว่า
ครับ ครับ
เราก็ต้องทำเป็นปกติ
ใช่ใช่
ดีกว่ายิ่งแบบเราเหมือนว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็ทำในมุมในมุมแบบชาวพุทธเราไป
อ่า เพราะว่าราศีไหนที่มันไม่ดีเนี่ยผมก็จะเน้น เน้นเลยอย่างราศีอ่าที่ที่เราดูผ่านกันมาแล้วเนาะราศีเมษหรือเปล่าราศีอะไรเมถุน
ใช่ครับ ฮะ ฮะ
ที่ไม่ดีเนี่ยเน้นทำบุญนะครับทำบุญนั่งสมาธิอะไรก็ตามที
ใช่ ครับ
นะครับ
อ่าต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการงาน
ในเรื่องของการงานนะครับราศีกันจะเป็น
ครับ การเงินสิการงานอันแรก
อ่าการการงานละ เริ่มเบลอละ
แล้วเนี่ยการเงินการงาน
การเงินจะเป็นการงานเมื่อกี้การงานไปแล้วนะครับจะได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆการเงินจะเป็นยังไงนะครับชาวราศีกัน
กับการงาน ครับ พอพอเป็นการไลฟ์ครับมันจะเริ่มเบลอร์ในการดู
เบอร์เบอร์มันไม่ได้เบรกไงมันไม่ได้เบรกไง
แล้ว ครับ
ผมอยากเก่งเหมือนพี่เชนนามากเลยนะ ที่ไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้
ไม่ไหวเหมือนกันครับ
ผมเห็นแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยแทน การเงิน
อาจารย์ครับเราอย่างนี้ไหมครับว่าเดี๋ยวพอเสร็จอันนี้เราเบรกกันตั้งแป๊บนึงดีไหมครับ
ได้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 เดี๋ยวเราเบรกก่อน นะครับเดี๋ยวเราเบรกก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้
แต่ดู ได้ครับ
ครับ การเงินนะครับ หยุด หยุดใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็น นะครับท่านน่าจะชอบช้อปปิ้ง หรืออยากได้อะไรที่มันไม่จำเป็นต่อชีวิตนะครับหรือมีการหยุดทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะว่าอะไร การลงทุนอะไรที่มันซ้ำๆซากๆแล้วมันมีความเสียหายก็อาจจะทำให้ชีวิตเราแย่เราก็หยุดทำซะนะครับ จะได้ข่าวดีแล้วนะ จะได้ข่าวดีการเงินจะได้ข่าวดีมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็โชคดีกำลังมา
อืม
ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อหรือใครที่ทำงานแล้ว ต้องการชื่อเสียงได้จุดประทัดแน่นอนจะท่านจะเด่นท่านจะดังแล้วเงินจะเข้ามาแบบโหไม่รู้จะมาทิศทางไหนเลย
ครับ
นะครับ
อืม
การเงินมีข่าวดีการเงินมีข่าวดีแต่ท่านต้อง หยุดทำบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันไม่ปลอดภัยต่อกระเป๋าเงินท่านหรือบัญชีท่าน เอาไปใช้จ่ายซื้อรุ่ยซื้อร่ายใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นท่านหยุดหยุดให้ได้นะครับข่าวดีกำลังมาแล้วการเงินของท่านเนี่ย
อืม ใช้คำว่า F F อย่างนี้ไหมครับอาจารย์
มีโอกาส
F F รัวๆต้องหยุดก่อน
อะไรนะครับ F รัวๆไม่ได้หยุดก่อนหยุด F ก่อนหยุด F แล้วก็อ่าอาจจะเป็นนั่งสมาธิก็ได้สงบสติอารมณ์หรือว่าอยู่กับตัวเองนะครับข่าวดีกำลังจะมาแล้ว
ครับ
นะครับกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ให้ใบนี้คือเงินก้อนใหญ่นะ
อืม โอ้ ครับ
เงินก้อนใหญ่กำลังมาแล้วจ้ะ อืมเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนิดหน่อยนะครับ
ครับ
อะไรที่มันทำให้เสียเวลาชีวิตเราก็พยายามเบรกตัวเองห้ามตัวเอง นะครับเพราะว่าไม่งั้น การเงินมันก็จะหมดไปกับเรื่องแบบนี้นะจ๊ะ การงานการเงินและความรักของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรขอสามใบนะครับความรักดีไหมชาวราศีกัน
ความรักใช่ครับ
เหนื่อยนะ เหนื่อยนะความรักชาวราศีกันแฟนไม่ค่อยช่วย support แฟนไม่ค่อยช่วยเหลือทำอยู่คนเดียวหาอยู่คนเดียว นะครับเพื่อครอบครัว เพื่อครอบครัวชาวราศีกันเป็นราศีที่แบกรับภาระหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะเพื่อความสุขของครอบครัวแต่ที่ทำไปผลมันก็ดีแหละผลลัพธ์มันทำให้ครอบครัวมีความสุขขึ้นจริงๆแต่ว่าใครที่เป็นแฟนราศีกันรบกวนให้
ครับ
ช่วยแบ่งเบาภาระชาวราศีกันหน่อย
ครับ
นะครับไม่งั้นหลังหักแน่นอนนะจ๊ะ
อืม
ชาวราศีกันเป็นชาวราศีที่บางทีมีความดื้อรั้นไม่ฟังความใคร
ครับ
นะครับเนี่ยแหละที่แบบแบกหินก้อนเดียวเพราะว่าแบกหินก้อนสองก้อนในคนเดียวเพราะว่าอะไรเขาไม่ฟังใครไง
ครับ
เออยังไงฟังแฟนตัวเองหน่อยนะครับใครอยากช่วยหรือมีใครอยากช่วยไม่ต้องโชว์พาวว่าฉันทำได้หรือว่าฉันไม่ฉันคิดว่าฉันทำถูกแล้วอะไรถูกแล้ว เชื่อเถอะว่าคนข้างๆคุณก็พร้อมที่จะ support แบ่งเบาภาระกับคุณฉะนั้น อย่าดื้อกับแฟนไม่ให้มันมากอย่าดื้อกับเพื่อนๆหรือกัลยาณมิตรให้มันมากๆเวลาใครสามารถผ่อนแรงคุณได้ช่วยเหลือคุณได้คุณก็ยอมรับในความช่วยเหลือของเขาได้บ้างได้เถอะ
ครับ ครับ
นะครับ อ่าเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีผลต่อสุขภาพนะถ้าคุณหักโหมอยู่คนเดียว
ครับ
นะนั่นแหละความหยิ่งทะนงอาจของเขาเนี่ยที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีกันสำหรับปีนี้แต่ผลตอบรับคือ
ครับ
success นะครับ
ครับ
ครอบครัว happy มีความสุข
อืม
นะครับสิ่งที่เขาลงมือทำแต่สุขภาพของเขาจะเสีย
มัน มันก็เหมือนว่าจะต้องได้อย่างเสียอย่างแลกกันอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ใช่เพราะว่าชาวราศีกันเป็นชาวราศีที่หยิ่งทะนงอาจจะไม่ชอบให้ใครมาช่วย
ครับ
นะครับเขาไม่ชอบให้ใครมาช่วยเอ้ยทำได้ทำคนเดียวได้ แต่จริงๆแล้วทำสองคนดีกว่าถ้าใครจะเข้ามาช่วยก็
อืม
คิดว่าเขามาช่วยด้วยความหวังดีก็
ครับ
ก็แบ่งให้เขาแบ่งเบาภาระเราไปได้
ครับ
นะครับไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวสำหรับปีนี้
อืม ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่า
นะครับ เป็นเรื่องที่ดีกว่าใช่ใช่เพราะว่าก็มีคนอยากช่วยเหลือเยอะแต่ว่าบางทีเขานะเขาใจเด็ดเดี่ยวเขามีความดื้อของเขาอยู่ในตัว
ครับ ครับ
นะครับปีนี้ก็ พยายามกระจายงานนะครับอย่าแบ่งเบาภาระอย่าแบกภาระอยู่คนเดียวนะครับ
ครับ โอเค
สำหรับการมูชาวราศีกันเป็นอย่างไร
อ่า ส่งท้ายของกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักสักครึ่งชั่วโมงนะครับอาจารย์ต้องต้องเบรกกันหน่อยแล้ว
ครับ โอเค ได้เลยได้เลย
ก็เป็นเรื่องของมูสำหรับชาวราศีกันนะครับอ่ะให้อาจารย์จับได้เลยครับ
ครับ
มาดูกันว่าจะได้เทพหรือการมูแบบไหนนะครับ
ครับ ได้เลยชาวราศีกัน เทพของชาวราศีกันคืออะไร
ปั๊บ ปั๊บ และปั๊บ
ยังไม่มาเทพยังไม่มาห้าใบแล้วเทพยังไม่มาชาวราศีกันเนี่ย
อืม
เป็นราศีที่จริงๆแล้ว มีความสามารถในการพูดนะ
ครับ
มีความสามารถในการพูดมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจนะครับแต่ก็มีความเครียดอยู่ในตัว
ครับ
นะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเทพองค์ไหนนะครับที่ที่ทำให้ ใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์แล้วก็เรียกเงินเรียกทองเรียกสุขภาพที่ดีๆให้ระวังเรื่องสมองนะเพราะชาวราศีกันอย่างที่บอกครับเขาเป็นคนที่ดื้อภาวะความเครียดมันก็เลยมันก็เลยค่อนข้างสูงเพราะว่าเขาคิดอยู่ของเขาอยู่คนเดียวเขาไม่แบ่งเบาความเครียดให้กับใครนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
นั่งสมาธิ นั่งสมาธิไม่มา ชาวราศีกันยังไม่มาเป็นเพราะเป็นเพราะไพ่เหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้เราจะได้เบรกละ ขออีกห้าใบนะ <laughs> ว่าจะต้องมูใครนะไพ่ตั้งเยอะตั้งแยะนะ
นี่นี่ตั้งแต่ดูมาจนถึงราศีกันเนี่ยนี่เป็นอันแรกเลยที่ไม่มีขึ้นเลย
อ่าไม่มีขึ้นเลยครับ
เต็มที่เนี่ยคือเปิดรอบหนึ่งหรือรอบสองก็ขึ้นแล้วนี่คือ
ใช่ครับ
ไม่ขึ้นเลยห้าสิบใบก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยเพราะเขาดื้อไงเขาอาจจะไม่ฟังก็ได้ว่าเอ้ย
อ่ะ
ไม่ต้องพึ่งนี่ว่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับชาวราศีกัน อยากได้ทรัพย์สมบัติได้บ้านได้รถ เป็นคนที่ชอบแย่งชิง นะครับแม้ตัวเองจะมีแรงดึงดูด
เขามาอีกครับ
นั่นไง
เขามาอีกแล้วครับ
เออปีนี้ท่านมาอีกละอืม
มาอีกแล้วครับ
พญานาค
พญานาคมาอีกแล้วครับ
พญานาคมาอีกแล้วชาวราศีกันนี่แบบเป็นอะไรที่วาไรตี้ทางอารมณ์มากเลยนะ เขาเป็นคนที่ อ่าหาเงินได้มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับแต่เบื้องหลังเขาคือความเครียดคือการเก็บความทุกข์ไว้ในใจ
ครับ ครับ
นะครับ สิ่งที่ต้องทำคือนั่งสมาธิ นะครับอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อุทิศให้กับตัวเองเทวดาประจำตัวด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องมูเตลูคือพญานาค
ครับ
องค์พ่อพญานาคท่านจะช่วยเราช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น ช่วยให้เรามี ทรัพย์สินเงินทองตามที่เราอยากได้นะครับ มีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักและกัลยาณมิตรนะครับ
ครับ
มีคนที่คอยดูแลนะครับเอาใจใส่เรานะ ในเรื่องของอารมณ์ความอยากแย่งชิงอยากได้อยากมีอะไรมันก็จะถามว่าแย่งได้ไหมแย่งได้แต่ว่ามันไม่ต้องใช้ความลำบากอะไรเยอะเพราะว่า เรามีเสน่ห์แล้วเรามีแรงดึงดูดแล้วเราไม่ต้องไปแย่งชิงกับใครเดี๋ยวก็มาเองนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่ามิตรภาพก็ตามแต่
ครับ ครับ
นะครับไหว้ขอพรจากองค์พ่อพญานาคนะครับวันยิ่งวันพระยิ่งดีนะ
อืมครับ
วันพระอย่าลืมเลย
อ๋อเขาพรุ่งนี้ครับอาจารย์พรุ่งนี้วันพระ
พรุ่งนี้วันพระแล้วครับ
ครับ
ได้เลยทุกวันพระนะครับแล้วความเครียดเนี่ยท่านจะลดลง
อืม
ความเครียดนี่เขาเป็นคนที่เครียดนะแอบเครียดแต่ใครไม่รู้
ครับ
แอบนั่งร้องไห้กลางสายฝนอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าเขาดื้อไง
อืม ครับ
อ่าเขาดื้อเขาหยิ่งทะนงองอาจในศักดิ์ศรีเขาก็เลยไม่ให้ใครเห็นน้ำตาแล้วก็ความเครียดของเขา
อืมก็คือเป็นแบบว่าภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว
ใช่เป็นคนเข้มแข็งเป็นคนพูดจาดีเป็นคนเก่งแต่สุดท้ายแล้วอ่ะภายในใจคืออ่อนแอ
ครับ
ภายในใจอ่อนแอนะครับเพราะหลวงพ่อพญานาคแล้วหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นความเครียดนะครับความเก็บเก็บตัวความเก็บกดในตัวเรามันจะน้อยลง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็ กัลยาณมิตรด้วยนะครับมิตรภาพดีๆจะเข้ามาหาเรา
ครับ อืม
โอเค
ครับ